เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วง Mom Beauty นั่นเองเป็นคุณแม่อย่าหยุดสวยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะเป็นคุณแม่อย่าหยุดสวย
ถามพี่ออนนิดนึงว่าตอนพี่ออนท้องน้องสองคนเลยนะคะหลังจากคลอดแล้วได้มีการอยู่ไฟอะไรไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เขาเรียกว่าไม่ถึงกับอยู่ไฟแบบที่เขาทำ Delivery กันนะคะแต่ว่าโชคดีตรงที่ว่ามีคุณแม่อยู่ด้วยแล้วคุณแม่เนี่ยก็จะเตรียมสมุนไพรไว้เขาเรียกว่าสมุนไพร108จะต้มไว้ให้อาบแล้วก็จะให้อบด้วยมีตู้ค่ะมีตู้ที่เหมือนเราอบซาวน่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อบด้วยแล้วก็ ต้มให้ดื่มด้วยคือทั้งกินทั้งอาบทั้งอบ
อืม
ครบเลยใช่
สามอย่างเลยครบเลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มันทันสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็ตอบโจทย์สำหรับคนเมืองมากนั่นก็จะมีเขาเรียกว่าอยู่ไฟแบบ
อืม
Delivery ก็จะมีการประคบนู่นนี่นั่นด้วยก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆสำหรับคุณแม่สมัยใหม่แต่ถ้าใครที่มีคุณแม่แล้วแบบว่าเชี่ยวชาญทางด้านนี้
ค่ะ เอาคุณแม่พี่ออนมา Delivery ไหมคะ
<laughs> ก็คงไม่ไหวแล้ว
มีรับไหมคะ
<laughs> ไม่ได้รับนอกบ้านเนี่ยก็คือทำให้พี่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือแต่ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วมีคุณแม่ที่ยังสามารถทำให้ได้อยู่นะคะก็ให้คุณแม่ทำเพราะว่าคุณแม่จะได้มีความรู้สึกว่าได้ทำอะไรให้กับลูกด้วยอะไรเงี้ยแล้วอย่างตอนที่คุณแม่ทำให้พี่ออนเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แม่เขาก็จะแบบ ทำให้ทุกสิ่งอย่างเลยต้มเพื่อที่จะแบบว่าให้น้ำยาเนี่ยเรียกน้ำนมด้วย
อืม อืม
แล้วก็ดูแลผิวพรรณแล้วก็ดูแลเขาเรียกมดลูกด้วยก็จะมีพันด้วยค่ะถึงแม้จะมีสเตย์หรือว่ามีกางเกงรัด
ค่ะ อืม
แต่คือคนสมัยก่อนนะคะคือถ้าจะให้มดลูกเข้าอู่เขาจะเอาผ้ามุ้งเก่าๆอะค่ะเขาจะเอามาใช่เพราะว่ามันจะแบบมีความยืดหยุ่นดีเขาจะมัดมุ้งเป็นปมนะคะแล้วก็เอามาดันที่ท้องเราค่ะเหมือนแบบยกหน้าท้องขึ้นแล้วก็
อืมต้องเก่าด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
มัดจนแน่นแน่นมากแน่นจน
คือทำยังไงก็ได้ให้กลับมาอยู่ที่เดิมให้ได้
ใช่ใช่แล้วมันคือรัดเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสมัยนี้เขาคงแค่ใช้แค่ลูกประคบประคบเท่านั้นเองเพื่อให้แบบมดลูกมันเข้าอู่เร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม
สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีแบบว่าให้นอนบนแคร่แล้วก็มีเตาอยู่ข้างล่างให้ความร้อนแล้วก็สมุนไพรที่เผาเนี่ย ทำให้ ความอบอุ่นแล้วก็ให้มดลูกเข้าอู่แล้วให้ช่องคลอดแห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่แต่กลายเป็นว่าวิธีนี้ตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งนะคะมีไปทำให้ถึงบ้านเลยเพ่ราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะทำให้มดลูกเข้าอู่ใช่ไหมคะแล้วอาการหนาวหนาวร้อนร้อน
กลับมาเป็นที่นิยม ใช ค่ะ เขาเรียกว่าสะบัดร้อนสะบัดหนาว
สะบัดร้อนสะบัดหนาวจะไม่เป็นถ้าสมมติเราได้มีการอยู่ไฟเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่ออนมีทริปดีๆนี้มาให้คุณแม่ดูเลยงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะการอยู่ไฟหลังคลอดค่ะ
ค่ะ
การอยู่ไฟหลังคลอด คุณแม่หลังคลอดจะมีเรื่องกังวลใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความกังวลใจเกี่ยวกับลูก หรือความเครียดจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย วันนี้ Mom's Beauty มีเคล็ดลับที่จะมาบอกต่อ เพื่อให้คุณแม่กลับมาแข็งแรงได้ดังเดิม ด้วยวิธีการอยู่ไฟค่ะ ในสมัยโบราณ การอยู่ไฟคือให้คุณแม่หลังคลอด นั่งหรือนอนข้างๆกองไฟ หรือก่อกองไฟไว้ใต้แคร่ แล้วให้คุณแม่หลังคลอด นั่งบนแคร่หรือกองไฟ แต่ในปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการอยู่ไฟให้ง่ายขึ้น โดยนำอุปกรณ์ที่คุณแม่สะดวกและหาได้ในบ้านมาใช้ประโยชน์ดังนี้ค่ะ 1. กระโจมผ้าฝ้ายดิบ1หลัง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เซนติเมตร สูง 170 เซนติเมตร 2. ชุดสมุนไพรสำหรับการอยู่ไฟใส่ห่อผ้า 3. เก้าอี้ไม้ที่มีพนักพิง1ตัว 4. หม้อหุงข้าวใช้ในการต้มสมุนไพร วิธีการอยู่ไฟวิธีนี้ก็แสนง่ายค่ะ เพียงแค่ขึงผ้ากระโจมในแนวตั้ง นำหม้อหุงข้าวไว้ใต้เก้าอี้ไม้ที่เตรียมไว้ ต้มสมุนไพรให้อบอวลอยู่ในกระโจม แล้วให้คุณแม่เข้าไปอบสมุนไพรครั้งละ 25 นาที ทำอย่างนี้ติดต่อกัน 7-15 วัน ข้อควรระวังในการอยู่ไฟ หากคุณแม่คลอดธรรมชาติ การอยู่ไฟหลังคลอด ควรเริ่มทำได้ตั้งแต่ 7-10 วัน แต่ถ้าคุณแม่ผ่าคลอด ควรอยู่ไฟหลังคลอด 30-45 วัน เพื่อป้องกันการอักเสบและปริแตกของแผลค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการอยู่ไฟเป็นศาสตร์หนึ่งที่คนไทยสมัยโบราณยึดปฏิบัติตามกันมาอย่างยาวนาน การอยู่ไฟจึงมีประโยชน์ และไม่เป็นอันตรายอย่างใด ทั้งนี้การอยู่ไฟจะช่วยขับน้ำคาวปลาทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ลดอาการบวมตามร่างกาย ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ช่วยลดน้ำหนักหลังจากตั้งครรภ์ และทำให้ร่างกายกระชับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถแก้อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาว ตามความเชื่อโบราณได้ด้วยค่ะ เพียงคุณนำคำสอนโบราณมาปรับใช้ในปัจจุบันก็สามารถทำให้คุณแม่กลับมาสวยได้ดังเดิมละค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ประโยชน์เยอะแยะเลยเมื่อกี้ถีบเลยค่ะบอกว่าคุณแม่ต้องทำแล้วเนี่ยพอคลอดเสร็จใช่ไหมจะได้กลับมาสวยงามนี่ก็เป็นเคล็ดลับ
ใช่ ค่ะแต่อย่าลื มว่าถ้าคลอดเองคลอดธรรมชาติก็เพียงแค่1สัปดาห์ก็สามารถทำได้แต่ถ้าผ่าคลอดก็ต้องรอ30วันเพื่อให้แผลแบบว่าเข้าที่เข้าทางนิดนึงนะไม่ใช่แบบว่าคลอดผ่าคลอดอาทิตย์หนึ่งแล้วจะทำเลยเพื่อที่จะได้กลับมามี
ค่ะ ใช่
รูปร่างหรือว่ามีหุ่นที่
รีบใช่ไหมคะ
รีบไม่ได้นะคะก็ต้องดูแผลเราด้วยนะคะถือว่าเป็นทริปดีๆค่ะที่คุณแม่อย่าหยุดสวยนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้ว
พี่ออนว่าหนูเนี่ยต้องโทรจองไว้ก่อนนะไม่แน่นะเดี๋ยวนี้คนแบบว่าท้องเยอะไง
เพราะว่าช่วงปลายปีนี่คลอดกันเยอะด้วยเดี๋ยวคิว่ไม่ว่าง
ใช เดี๋ยวคิวไม่ว่างเราก็
อดสวย
จองคิวไว้ว่า
ถ้าคิวไม่ว่างเดี๋ยวหนูโทรหาคุณแม่พี่ออน
<laughs> ต้องบอกล่วงหน้าดิเพราะแม่ต้องไปซื้อพวกสมุนไพรแต่
<laughs> โทรไปถามสูตร อ๋อ ค่ะ
แม่พี่สมุนไพรเยอะกว่าในนี้อีกนะ แบบ
คือมีอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คือตอนที่พอพี่จะใกล้คลอดค่ะแม่ก็จะไปตะเวนหาซื้อเขาเรียกว่าสมุนไพร108เลยค่ะ
อืม ค่ะ
คือเยอะมากคืออันนึงแบ่งต้มไว้ดื่มอันนึงแบ่งต้มไว้อาบอันนึงเอาไว้แบบ อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เยอะพอสมควร
อืม ดีเลยเราเจอกันทุกวันเดี๋ยวหนูขอคำแนะนำนะคะ
ได้ ได้เลยค่ะ
นะคะใครที่มีเรื่องราวความสวยความงามเนี่ยแน่นอนก็อย่างที่บอกนะคะสามารถแชร์มาได้ทั้ง2ช่องทางของรายการนะคะ
ค่ะ
Facebook ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Mom Club รวมไปถึง Instagram ด้วยนะคะ
Instagram ค่ะก็จะเป็น momclub.net เอ้ย
.mcot
.mcot นะคะใช่
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาในช่วงของ Mom Share ค่ะ
ค่ะ